สวัสดีค่ะ ชุดเปิดร้านยางสำหรับอู่เปิดใหม่ ต้องซื้อกี่ชิ้นถึงจะครบ เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย สำหรับอู่เปิดใหม่ที่กำลังมองหาเครื่องมือเปิดร้านยางที่ครบชุด เพื่อรับงานรถบรรทุก และสงสัยว่าต้องมีกี่ชิ้นจึงจะพอ เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอแนะนำ เจ็ด ชิ้นหลักในแพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย ชุดที่ออกแบบมาเพื่อความคุ้มค่า และประสิทธิภาพงานหลัก ชุดนี้คือการลงทุนร้านยางที่เน้นความจำเป็นในการเปลี่ยนยางรถบรรทุก รถสิบล้อและรถพ่วง เครื่องถอดใส่ยางเรเดียลระบบไฟฟ้าบวกลม นี่คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกแกนหลักของอู่ ระบบไฮบริดทำให้คุณทำงานกับยางรถใหญ่ได้อย่างมั่นใจ แม่แรงลม แปดสิบ ตัน อุปกรณ์ยกที่ให้กำลังสูงสุด ปลอดภัยสำหรับการซ่อมช่วงล่าง และจัดการล้อหนักของรถ หก ล้อ บล็อกลม หกพันสองร้อย นิวตันเมตร พลังในการปลดน็อต อะไหล่สิบล้อที่แน่นหนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบีบยางเรเดียล ยี่สิบสองจุดห้า ช่วยลดเวลาในการถอดหน้ายางรถบรรทุก ถังระเบิดยาง สามสิบเก้า ลิตร สำคัญในการประกอบยางใหม่เข้าขอบ รถเข็นบล็อกลม เพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน ชุดถอดใส่กระทะขอบ สิบหก กับชุดถอดใส่กระทะ สี่ ล้อ ขยายการรับงานรถยนต์และรถกระบะ ด้วยอุปกรณ์ เจ็ด ชิ้นที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีนี้ อู่ซ่อมยางของคุณก็พร้อมทำกำไรได้ทันที แพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย คือการเริ่มต้นที่ถูกจุดและประหยัดที่สุด เจ๊สมศรียืนยันว่าอะไหล่ดีมีใช้ไปกว่าครึ่ง ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่ง หรือลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์เมื่อมารับสินค้าเองที่โกดัง สนใจอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุก ปรึกษาเจ๊สมศรีได้เลยค่ะ ออฟฟิศ ศูนย์สอง สามสองแปด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ สายด่วน ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสี่ หนึ่งห้าแปดศูนย์ ศูนย์แปดหก สามสองหก หกสองห้าศูนย์ แอดไลน์ แอท บี เอ็ม พี ขีด คิว ที ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็ม พี ทรัค ดอท คอม